Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาทำเมนูต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับนะคะสำหรับ มื้อเช้าสบายๆนะคะ จะได้สดน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ ไปดูวัตถุดิบในการใช้ทำในวันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยเราก็จะมีเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อหมูเดี๋ยวเราต้องเอาไปสับบะช่อแล้วก็ ทำการหมักนะคะ ในส่วนผสมที่เราต้องหมักก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ก่อนไปทำน้ำซุปนะคะ เราก็จะมีตัวที่ช่วยให้น้ำซุปหวานก็จะเป็นเป็นรากของ ขึ้นช่ายแล้วก็รากผักชีนะคะ นะคะ ต้นหอมเนี่ยเราก็จะไปทำน้ำซุปนะคะ ให้น้ำซุปหวานค่ะค่ะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ นี่วุ้นเส้นนะคะ มีวุ้นเส้นนะคะ ก็มีตัวปรุงรสด้วยก็จะเป็น ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ ผงปรุงรสดีค่ะ พริกไทยดำนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้สำหรับการทำต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับในวันนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะทำต้มจืดวุ้นเส้นออกมาหน้าตาน่ารับทานหรือเปล่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ หมูสับนะคะ หมูสับบะช่อที่เราไปสับมาแล้วนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมีกระเทียมพริกไทย รากผักชี แล้วก็มีหัวหอมนิดนึงนะคะ ที่เราจะนำมาหมักในหมูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการหมักนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน แล้วเราจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ซีอิ๊วหวานนะคะ เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซีอิ๊วไป หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ช้อนเหมือนกันนะคะ ก็ ซอสแม็กกี้นิดหน่อย ช้อน ใส่ผงปรุงรสดีนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เกลือนิดนึง เกลือ แกงนะคะ แล้วเราก็ อนุญาตนะคะเพื่อนใส่ถุงมือกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะเพื่อน นี่ เราก็จะมิกนะคะ ก็จะขยำให้เข้ากัน ขยำปรุงรส ให้เข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ที่หมักเอาไว้ ก็จะ นวดให้หมูเหนียวขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นเนื้อนุ่มเด้งนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อม หอมแล้วค่ะ นี้เราก็เดี๋ยวเราต้มน้ำไว้นะคะ เราก็จะไปทำน้ำซุปนะคะ หมูเราก็เริ่มเหนียวแล้วค่ะ นวดไป นะคะ มันจะเกิดอาการเหนียวนะคะ ออกแรงนวดนิดนึง นะคะ หมูก็เริ่มมีการเหนียวหนึบหนับตัว เห็นไหม นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพักหมูเอาไว้นะคะสักรอน้ำเดือดก็ประมาณห้านาที พักเอาไว้นะคะ โอเค ก็จะพักเนื้อหมูเอาไว้นะคะนี่ค่ะ เนื้อหมูที่เรานวดแล้วนะคะเห็นไหมคะเนียนเหนียวค่ะ เราก็จะไปทำน้ำซุปนะคะเพื่อนไปไปดูน้ำซุปกันค่ะใส่ รากขึ้นช่ายแล้วก็ รากผักชีนะคะใส่ลงไปก่อนค่ะ ปิดฝาไว้ให้ความร้อนทำงานเนาะค่ะ รอให้น้ำซุปเราเดือด ขึ้นอีก ค่ะ น้ำซุปก็เดือดแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้เห็นสีน้ำเห็นสีของน้ำนะคะก็จะมีออกมาเขียวๆนิดๆก็นั่นก็คือสีของรากของขึ้นช่ายนั่นเองนะคะ ก็หอมแล้วค่ะ นะคะ ก็จะใส่เนื้อหมูไปแล้วก็ปั้นเนื้อหมูไป ค่ะทำเป็นรูปหมูปากช่อเป็นก้อนๆนะคะ นะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายมาก แล้วก็อร่อยกับน้ำซุปด้วยนะคะ หมูถ้าเราจะนวดนานๆมันก็จะเด้งมากกว่านี้นะคะแต่เราก็เอาประมาณนี้ก็พอเพื่อเดี๋ยวได้เคี้ยวบ้างนะคะ เนียนไปก็อาจจะ เหนียวไป นะคะประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้หมูเราเนี่ยที่ลอยขึ้นมาเนี่ยนะคะหมูปลาช่อที่ลอยขึ้นมาเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะก็คือสุกแล้วนะคะอันเนี้ยหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นนะคะเพื่อน วุ้นเส้นเราก็จะใส่ลงไป เราจะทำการตัดวุ้นเส้นนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันหยาบมาก ตัดวุ้นเส้นเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะคะ ตักออก นี่น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย ร้อย ง่าย ง่ายมาก นะคะ เส้นเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ก้อนคนอร์ซุปลงไป นะคะ เร่งน้ำซุปให้หวานขึ้นนะคะ เดือดแล้วน้ำซุปก็เดือดแล้วนะคะ นะคะ ขอชิมก่อนนะคะเพื่อน น้ำซุปอร่อย เสร็จแล้ว ใส่ผงนัวนิดนึง ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับ ต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับเห็นไหมคะ หมูที่ลอยขึ้นมานี่คือสุกหมดแล้วนะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หอมหวานอร่อยน้ำซุปค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปของเรา ในคลิปหน้านะคะนี่นะคะหน้าตาน่ารับทานไหมคะ ค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟไปทานร่วมกันเลยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ